อ้าว
คนสิเข้าข้างในแล้ว
เจ้าก็หาคู่ไหมเราบ่กล้าสอนเจ้าดอก
อ้าว โอ้ยเนาะ ไม่ต้องสอนดอกขนาดนี้นะ
ถึงขั้นว่าคนสิเข้าข้างในแล้ว
ถึงจะเข้าข้างในแล้ว
เสียดายเสียดาย
มาไม่ได้เอา
เอาคู่เฮาเด้
ต่อ
เอา
ซอย
เมื่อกี้อันใหม่อ่ะ
หมดมากินข้าว
ไปไหนแล้ว
คุณเยอะตอนนี้
มา จะมาขัดก่อนนะคะ
ดึงช่วยเลย ดึงช่วยเลย
นี่บอก นี่เด้นี่เด้
บอกแล้วข่อยไปจ้างข่อยเฮ็ดบ่เป็น
ใช่ทำงั้นแหละ
ใช่ไหม
ดึงด้วยรูปขึ้นก็ได้ เออรูปขึ้นอย่างนั้นแหละ
เบิ้งนี่กินกาแฟบางเที่ยงค่ะ แม่
นี่มันก็ติดนะพอเราอันนี้ปุ๊บมันก็จะติดเลยนี่ทีแรกมันก็ติดนี่มันติดแล้ว
โอ้ ฝีมือกันเจอฝีมืออยู่แต่เนาะ
ใช่ไหม เดี๋ยว ดูผลิตก่อนเขาทำไงวะ
เออแม่แล้วก็ซื้อให้
ไม่ยัง
เดี๋ยวดูก่อนให้ดูก่อนตัวอย่าง
ไม่ยัง
ดูตัวอย่างเขาทำยังไง
เราไป
เราก็ไม่ถนัดไง
ไป
เดี๋ยวดูเขาดูก่อน อ๋อเขาทำอย่างนั้น
เออ
เราต้องดูตัวอย่างนี่โอ้อย่างนี้เองลูบๆคลำๆอ๋อนี่เนาะ
อืม
ลูบๆคลำๆแบบนี้โอเค นี่แบบนี้แบบนี้นะคะ สีโอเค ได้ละ ดูแล้วทำยังไง ทำต่อเรา
ทำอะไรมาดาม
ลูบๆคลำๆบ่ยากดอก
อันเฮ็ดแล้วก็เขียนชื่อแล้วมาดามเมืองโพ
เออ เราต้องลงใส่น้ำตลอดวะ
เราไม่ใช่น้ำนะต้องพัด
ฮะ
ต้องน้ำมันไม่ใช่น้ำ
ใส่น้ำไหมไม่ต้องหรอก เฮ้ย
นั่นเห็นบอกโอ้
เออทำไปแล้ว
ย
ถึงไม่ได้สวยมากแต่ก็โอเคแล้ว
เบิ้ง โทรศัพท์เบิดไปซื้ออาหารแล้วก็กินข้าวแล้วก็ลืมเบิ้งโทรศัพท์
อ๋อ จะดีไอ้ อ๋อเขาทำอย่างนี้นี่เอง เอ๊ะมาเช็คงานหน่อยไปเลย นี่นะคะดู ฝีมือขัดค่อย
ให้มาดามก่อน
ต้องกวาดด้วยค่ะไม่กวาดกวาดด้วย
ยังบ่แล้วค่ะ
อ๋อยัง มาดู
อีกจะหน่อยนึงก็ที่ตอนนี้
ตัวอย่างเขาก่อน
ค่ะ
ตาม
ก็ไม่ด่าเขาแล้ว
เรา ทางเป็นว่าเห็ดทางนี้ก็ไอ้แผน ช่างเป็ด ส่วนทางนี้ก็มาดาม ไม่ไปใส่ลุย ไม่ไปใส่ ครั้งแรกของมาดามนะคะ มันนี้มาเป็นซางเนาะมันนี้ไม่ได้เป็นมาดามเนาะมันนี้เนาะ
เป็นกรรมกร
เออสักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงเหรอ
ได้หมด ประมาณนั้นแหละ
มาดามเปลี่ยนจากมาดามเป็นช่างมันนี้ ส่วนทางนี้ก็ไอ้นิดช่างใน
สวยสวยมากจะให้เขามาทำต่อได้
สร้างหนู มาดาม
ถ้าลงฟ้องสองเทือมันสิเนียน
ฮะ
ถ้าลงฟ้องสองเทือสิมันสิเนียน
มาลงนะ
จังสี่เลยจังเจ้าเห็นนี่มันสองเทือได้นี่นะ
เออ
สองเทือลงฟ้องเขาอื่น
มาดูหน่อยโอเคไหม
เนี่ย เบิ่งตีดุ้งไหล
ผ่านไหมนี่นั่งวะ
ไอ้นิดต้องสอน
สอนหน่อยดิเออ
เออ โทษนะ
อย่าเคินได้อยู่ไกลผู้สาวหัน
จากอันนี้ระเบิด
สาวลูกสอง นะเป็ดเนาะ
เด็กเขาก็ไม่งานแล้ว
บอกว่าบอกไอ้นิดว่าอย่าเคินอยู่ไกลสาวลูกสองหัน บ่แม่นว่าเฮ็ดแม่งหันจะน้อยลุกจะน้อยลุกมันมาได้บ่แล้วเด้อเจ้าแพงหันเด้
มาอีก
โอ้ยตอนนี้เรียกสาวลูกหาพุ่น
อ
แล้วลูกค่ะ
บ่แม่นเรามีลูกไรเขาพุ่นมี
ผู้สาวนะบอก
ว่าลูกหาละ
เออกินยาคุมน้ำเขาบ่ทันเราอ่ะ
ผู้สาวเล่านะบอก
คุณจะคุ้มนั่งของท่าน
สาวลูกค่ะ
ยาคุมเอาบ่อยู่ได้เหรอ
แรงดีดอก เป็นไงบ้าง
ไม่อย่ายางมานะมันจะมืดนี่ ไปนั่งอยู่เฉยๆอย่าเข้าไปหาเขาเลย เขาต้มตุ๊กตาแล้ว เห็นว่านะ
อะไรยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ พวกเขาว่าเราฉาบผ่านด้วย
ต้องหันละเนาะ
อ้าวแต่หนูดิมาส้นกล้องคอย เออเราก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่า
ไอ้นั่งอยู่ซื่อๆโดนจะนั่งเอเล่แล้วคุณ
มาแข่งต่อไปนะคะบัดนี้ให้นายโพธิ
ไปดูเขาในดู เขาในเอเล่แล้ว
เอาเก้าอี้มาให้คอยนั่งดู
ปั่นก่อน
เอาไปอีกสีเหลืองหันตะหนู
เอามานั่งดูเมื่อกี้
มีคนมาฉาบต่อเล็กน้อย
ตั้ง ไปสิ
นั่งไม่ไหวแล้ว
อะไรยิงเลยยิงเลย
ถือว่าโอนะคะ
พี่จะเป็นคนคุ้มงาน
คนคุมงานอยู่นี่ถือปืนด้วย
นี่
เออเห็นไหมเนี่ย
แผงต่อไปบัดนี้
ลูกทนายถือปืนเลยเห็นไหม
ตอนนี้มาเสริมเติมแต่งต่อนิดนึง
แล้วจะยิงใครหัน โอ้แม่นบ่
ยิงเลย
ได้ไปแล้วหนึ่งแผง แผงนี้มาดามเมืองโพนะคะ
อย่าเข้าไปไม่ถึงมืออย่าเข้าไป
นิดนึงนิดนึง เทพาน ตอนนี้อีกนิดนึง
แน่นอนกันแล้ว
หัวมันนิดนึงพอแล้วบ่ ต่อไปเจอล่ะ แทงได้บ้านี่ อ้าว ทำไม่พูดไม่จาเลย ใช้ไม้กวาดปัดปอดปัดปัดก่อน สวยเลยบัดนี้ โอเค ฝีมือคอยเด้อน่ะน่ะ
มาดามคือเฮ็ดได้เว้ย
ไปซอยกันสองคนกับตานิดเลยไป
มาโถ
สวยเลย
สวยเสยไป
โตบอกนะ
เดี๋ยวตา
อันนี้ตาแขนกับตาหนูว่าแม่นตาเป็ดสอง
รอบแผงต่อไปนะคะ
อาบหนูเป้บ้าง
เอา
เดี๋ยวงานแล้วบ่
แผงต่อไป จับเลยบ่ จับเลย ต่างคนต่างขมักเขม้นแต่วดยับไปนี่นะ ยับไปนี่ก็ได้นะ
แบบนั้นแล้วก็หนูเกาเกาดีดี ดีดีดี ดีดี โอ้ขอทาดีเว้ย
ขอท่ามาก
ตะหนูเกาให้จะสั่นบ่ได้เลยใส่น้ำน้ำเดียวหนู เกาคักๆเลย
มาสอนนี่นะ รูปไหมนี่
โอ้คู่กันเลยบ่ โอ้ ใส่รูปหัวใจตรงกลางบ่วะ
โอ้สีสั่งประเด็น
จะตาซิบอันรู้แต่แท่งจะมียังเท่าไหร่
มันลงเองช่วยไม่ได้
แม่นบัดอันซิบกางเกงรูดลงตาหนาเราไปว่าเป็นได
โอ้ยเฮ็ดจะได้นะ มันลงเองบ่เกี่ยวกับเฮา
ขาสั่นเลยนะ
มึงเอิญมึงเอิญ
ขาสั่นเลยนั่นน่ะ
ตายได้ตีฟัน
บัดซิบเพิ่นมันบ่อยากดีนะ
อ่า
นั่งก็อยากไอ้นี่เลยนะ
ลืมหมูซิบลืมหมูซิบ
เกาแล้วใส่น้ำให้เด้อตะนูเด้อ
ไปเลย
นี่ใส่น้ำนี่มันแห้ง เออใส่น้ำสาดน้ำใส่น้ำเออ เพราะ ใส่อันนั้นนะ นี่จังสิเออนี่ละ นี่นะ เอาลบลบลบ
ประสาทสตาคนยังไม่ได้บ่
นะไปทางอื่นบัดนี้ไปเกาทางพญแทนเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวไปจัดการต่อเออมันหกมันหก ไปเกากับพญนั่น เออ เหลืออีกน้อยเดียวสิแล้วแล้ว เออ อืม ไงมาดาม
ไม่ต้อง
เออ
เอาจะเสร็จแล้ว
อ้าวสนูพัด ต่อไปมาฉาบตรงนี้นะต่อบัดนี้ ทีนี้ต่อเลย โอ้ยทำไมมืดจังอ่ะ นะ มันแห้งหลายเลย ต้องขัดก่อนใช่ไหมพี่หนูนี่ เพราะว่ามันขาดไม่เข้าเพราะว่ามัน
พักก่อน
ขัดก่อนเนาะ เสร็จแล้ว คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เออ
พักก่อนพักก่อน